สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแชร์วิธีการทำมาลัยใบเตยหอมและตกแต่งให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยการประดับตรงส่วนของอุบาทดอกกุหลาบใบเตยเข้าไปด้วยในรูปแบบนี้ค่ะ ค่ะก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ เราไปดูวัสดุและอุปกรณ์กันเลยค่ะ ในส่วนวัสดุและอุปกรณ์นะคะก็มีให้เห็นดังในคลิป เราไปเริ่มต้นการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะทำตรงส่วนของอุบะในรูปแบบนี้ก่อน ในคลิปนี้นะคะ เราจะใช้อุบะทั้งหมด เจ็ด ขา เพื่อนๆจะทำเพิ่มหรือว่าลดจำนวนก็ได้แล้วแต่ความสะดวก เริ่มต้นการทำเพื่อนๆนำใบเตยมาเลยค่ะ จากนั้นตัดสันหรือว่าตรงส่วนของแกนกลางออก ตัดไปจนกว่าจะสุดความยาวของปลายใบ เลือกใช้ใบเตยที่มีใบยาวหน่อยนะคะ เพื่อจะได้ในส่วนของลำดับชั้นของดอกที่สวยงามมากยิ่งขึ้น หนึ่งใบจะตัดทำในส่วนของกุหลาบใบเตยได้สองดอกเริ่มพับเลยค่ะ เว้นระยะตรงส่วนของก้านสองนิ้ว พับหักมุมไปทางด้านหลัง มุมใบเตยด้านบนพับไปฝั่งตรงข้ามให้เป็นมุมสามเหลี่ยม และหมุนเก็บมุมจากซ้ายไปขวาจนกว่าจะครบหนึ่งรอบให้เป็นเกสรตรงกลาง และมุมด้านบนพับไปฝั่งตรงข้าม ให้มุมใบเตยเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิม และหมุนเก็บมุม ทำแบบเดิมเลยค่ะ วนไปเรื่อยๆ จนกว่าปลายใบเตยจะเหลือความยาวอยู่ที่สี่นิ้ว พับหักมุมและหมุนเก็บมุมในรูปแบบเดิมวนไปนะคะ และเมื่อความยาวของปลายใบเตยเหลือตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเก็บปลายใบด้วยวิธีการหันตรงส่วนของมุมก้านของเขาขึ้นด้านบนเลยนะคะ เราก็ตั้งขึ้นในลักษณะนี้และพับเก็บมุมให้ครบหนึ่งรอบ เมื่อครบหนึ่งรอบแล้วนะคะ เราก็จะบีบปลายใบเตยให้เป็นลักษณะแบนๆ และหมุนรอบฐานคอดอกด้านตรงจนสุดปลายใบ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ใช้แม็กเย็บ เย็บให้ติดตรงส่วนของฐานคอดอกมากที่สุดค่ะ จากนั้นก็ตัดเก็บมุมนะคะ ให้เหลือความยาวของก้านเล็กน้อยในรูปแบบนี้ แล้วต่อไปค่ะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ ปาจะใช้ตรงส่วนของกลีบดอกรักนะคะ ในรูปแบบนี้มาประกอบตรงส่วนของ ด้านล่างของอุบะเพื่อเพิ่มความสวยงาม แต่ว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นขั้วชบาแทนก็ได้แล้วแต่ความสะดวกค่ะ เราก็ค่อยๆดึงประคองในรูปแบบนี้นะคะ ระวังตรงส่วนของกลีบเขาขาดได้ และต่อไปนะคะ ในส่วนของความยาวของเชือกในการร้อยอุบะเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนระยะตามที่เหมาะสมกันเลยนะคะ แล้วก็ตรงส่วนของปลายเชือก เราก็จะทำเป็นส่วนของปมค่ะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้จะใช้เป็นในส่วนของเข็มก้นทองในการร้อย ก็ร้อยดอกนำเป็นดอกกุหลาบใบเตยเข้าไปก่อน แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้ชิด และตามด้วยกลีบดอกรัก หรือว่าขั้วชบาค่ะ แล้วก็ดึงให้ชิดกันเหมือนเดิม และต่อไปนะคะ ก็ร้อยตามด้วยในส่วนของดอกรักจำนวนห้าดอก เพื่อนๆจะเพิ่มหรือว่าจะลดจำนวนในการประกอบได้ตามความเหมาะสมค่ะ แล้วก็ประกอบเพิ่มเติมในส่วนของดอกรักนะคะ เพื่อนๆจะใช้สีไหนนะคะ ตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ ก็ร้อยเรียงไปแบบนี้ละค่ะ จนกว่าจะได้ครบตามจำนวนดอกที่เราต้องการ เมื่อเสร็จแล้วก็ดึงให้ชิดเลยนะคะ ก็จะได้อุบะในรูปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของขั้นตอนต่อไป ต่อไปจะเป็นการพับกลีบค่ะ เลือกใช้ใบเตยที่มีใบกว้าง แล้วก็นำมาตัดให้ได้ความยาว สิบ เซนติเมตร จากนั้นก็ตัดสันของใบเตยออกค่ะ เราจะใช้ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เริ่มต้นการพับค่ะ ให้เพื่อนๆหันฝั่งด้านเงาของมุมใบเตยนะคะ ไปฝั่งตรงข้าม แบบนี้นะคะ และมุมฝั่งขวาพับหักมุมให้อยู่กึ่งกลาง มุมฝั่งซ้ายพับกลับไปทางด้านหลัง เสร็จแล้วพับครึ่ง แล้วก็กางออกค่ะ จากนั้นปลายใบเตยฝั่งขวาล่าง พับกลับไปด้านหลัง ฝั่งซ้ายยกมาทับด้านบน จัดระยะมุมให้ได้ตามที่ต้องการเสร็จแล้วใช้แม็กเย็บ จำนวนในการทำกลีบขึ้นอยู่กับความเหมาะสม เสร็จแล้วก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะตัดตรงส่วนของใบเตยเพื่อนำมาห่มในแต่ละระดับชั้นค่ะ เราจะตัดอยู่ที่ความยาว สิบสอง เซนติเมตร จากนั้นก็ตัดตรงส่วนของแกนกลางออก เลือกใช้ใบเตยที่มีใบกว้างเหมือนเดิมนะคะ และจำนวนในการทำตรงส่วนนี้ปาก็จะไม่เน้นนะคะ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับระยะในการประกอบกลีบของแต่ละชั้นว่าจะต้องตัดทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนขั้นตอนต่อไป ต่อไปก็จะเป็นการตัดลวด เราจะตัดอยู่ที่ความยาว สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม ต่อไปก็จะเป็นการประกอบในส่วนของวงพวงมาลัย เราจะใช้ใบเตยทั้งหมด สอง ใบ เลือกใช้ใบที่มีขนาดเท่ากันแล้วก็ใบยาวค่ะ จากนั้นนำมาหนึ่งใบแล้วก็นำลวดนะคะ วางกึ่งกลาง เว้นปลายลวดนะคะ หนึ่งฝั่ง เราจะเว้นฝั่งละ ห้า เซนติเมตร แบบนี้ค่ะ และอีกหนึ่งใบนำมาทับ จากนั้นนะคะ จัดระยะให้ได้ตามที่เราต้องการเสร็จแล้วก็ใช้แม็กเย็บยึดตรงส่วนของลวดเข้าไปตรงกึ่งกลางด้วย ค่อยๆประคองเย็บไปค่ะ แบบนี้นะคะ ประคองในรูปแบบนี้จนกว่าจะสุดความยาวของแนวลวดค่ะ ทั้งหัวและท้ายนะคะ อย่างที่แนะนำไปก็คือเว้นฝั่งละ ห้า เซนติเมตรนะคะ ตรงส่วนของปลายลวดค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะตัดตรงส่วนของปลายด้านบนนะคะ ให้ได้ระยะที่เท่ากัน เว้นปลายลวดไว้ห้าเซนเหมือนเดิมแบบนี้ ตัดเก็บมุมให้เสมอกันค่ะ เราก็จะได้ตรงส่วนของตัววงในรูปแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองโค้งดูนะคะ ว่าได้ระยะตามที่เราต้องการไหม ในส่วนของวงความกว้างของเอ่อคลิปนี้นะคะ จะอยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ ปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม และต่อไปค่ะ ตรงส่วนของความกว้างของแนวเส้นที่เราจะประกอบจะอยู่ที่ สาม เซนติเมตร เพื่อนๆก็ตัดให้ได้ระยะตามที่เราต้องการให้เสมอกันนะคะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการประกอบกลีบ ตรงส่วนของฝั่งโคนก็อยู่ที่ประมาณ สาม เซนค่ะ แต่ว่าช่วงปลายใบจะกว้างออก เราก็ตัดเล็มออกเล็กน้อยแบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการประกอบกลีบค่ะ เพื่อนๆจะหันฝั่งไหนเริ่มต้นก็ทำ อาจจะทำก่อนก็ได้แล้วแต่ความสะดวก กลีบแรกนะคะ ก็จะเป็นกลีบพับแบบนี้ เว้นระยะมุมปลาย หนึ่ง นิ้วค่ะ จัดระยะตามชอบ เสร็จแล้วก็ใช้แม็กเย็บตรงมุมด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของชั้นห่มค่ะ เว้นระยะตามที่เหมาะสม หันฝั่งที่เป็นด้านเงาไปฝั่งตรงข้าม โค้งไปฝั่งขวาเข้า แล้วก็ยกมุมโค้งขึ้น ฝั่งซ้ายโค้งมาทับ และยกมุมขึ้นเหมือนเดิม แบบนี้ค่ะ จะระยะให้ได้ตามที่เหมาะสม จากนั้นนะคะ เราก็ใช้แม็กเย็บตรงมุมด้านล่างนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเย็บสูงจนเกินไปจะทำให้มองให้เห็นลูกแม็กจะดูไม่สวย ชั้นต่อไปก็ตามด้วยกลีบพับ ให้ปลายกลีบนะคะ ขนานกันแบบนี้ จากนั้นก็เย็บแม็กเหมือนเดิม แล้วก็ตามด้วยกลีบชั้นห่มค่ะ จัดระยะให้ได้ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลาง เว้นระยะตามที่เหมาะสมเหมือนเดิม โค้งและยกมุมขึ้น ฝั่งซ้ายโค้งมาทับและยกมุมขึ้นเหมือนกัน ได้ระยะตามที่เหมาะสมแล้วเราก็เย็บแม็กได้เลยค่ะ ในคลิปนะคะที่ทำให้เพื่อนๆเห็นปาจะไม่เย็บจนกว่าจะสุดความยาวของแนวลวดนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะใช้เวลานานค่ะ ในคลิปนี้ปาก็เย็บในส่วนของมุมกลีบแล้วก็ในลำดับชั้นแต่ละชั้นให้เพื่อนๆดูเพียงเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเจอกันอีกทีในส่วนของขั้นตอนการจบวงค่ะ จัดระยะให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามวนไปนะคะถ้าเพื่อนๆได้ใบเตยตรงส่วนของมุมใบที่กว้างก็จะทำในส่วนของกลีบที่ห่างได้ แต่ว่าถ้าได้ได้ในส่วนของใบเล็กอย่างในคลิปนะคะ ค่อนข้างที่จะจัดกลีบถี่นิดนึงค่ะ เพราะว่าความกว้างของใบเตยไม่พอ อย่างที่ปาแนะนำไปนะคะ ว่าจำนวนกลีบและการตัดลำดับชั้นการห่มตรงนี้จะไม่เน้นให้ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดใบเตยที่เรานำมาใช้งานด้วยนะคะ เราก็ประกอบแบบนี้นะคะ เรียงลดต่ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ระยะตามที่ต้องการเลย ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันขั้นตอนต่อไปค่ะ และต่อไปนะคะ ขั้นตอนนี้จะเป็นการจบรอบวงนะคะ ก็ประกอบในส่วนของลำดับชั้นเหมือนเดิมค่ะ ก็อย่างที่แนะนำไปก็คือทั้งหัวและท้ายจะเว้นตรงส่วนของชั้นแรกและชั้นสุดท้ายอยู่ที่ฝั่งละหนึ่งนิ้ว ก็จัดกลีบแบบนี้นะคะ วนไปเลยนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ และชั้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชั้นสุดท้ายในการทำรอบวงนี้ค่ะ แล้วก็ชั้นห่มตรงนี้นะคะ เป็นชั้นปิดทับ เราก็เย็บแม็กซ้ำเยอะหน่อยนะคะ เพื่อจะได้กันตรงส่วนของปลายใบเตยชั้นสุดท้ายหลุดได้ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ เราไปเจอกันขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะตัดตรงส่วนของปลายใบเตยออกนะคะ เป็นการตัดเพื่อนำไปต่อตรงส่วนของหัวและท้ายเข้ากัน ในคลิปนี้นะคะ ปาจะไม่สอดมุมใบเตยประกบกันนะคะ จะเป็นการเกยทับตรงส่วนของมุมใบเตยค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆจะมีวิธีการต่อติดกันแบบไหนก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความถนัด เราก็ลองประกอบดูก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเย็บว่าได้ความเหมาะสมหรือยัง ได้ระยะตามที่ต้องการไหม ถ้ายังไม่ได้เราก็ตัดเก็บมุมออกอีกครั้งค่ะ จนกว่าจะได้ระยะตามที่สมควร ค่อยๆตัดเก็บมุมวนไปค่ะ แล้วตรงส่วนของปลายลวดเราก็ดึงไปออก ออกไปที่ด้านข้างก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเกะกะเวลาเราประกอบตรงส่วนของมุมกลีบ เนี่ยค่ะ อย่างของปานะคะ ปาจะสอดเก็บ ไม่ได้นะคะ ปาก็เลย แก้ปัญหาตรงที่นำมาทับกันนะคะ ก็จะได้ตรงส่วนของมุมจบพอดี เพราะว่าตรงส่วนนี้ก็จะมองไม่เห็น เพราะว่าเราจะร้อยตรงส่วนของรัดข้อปิดทับอยู่แล้วค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็เย็บแม็กให้ชิดได้เลย ก็จะได้ระยะมุมต่อพอดีเลยค่ะ เย็บซ้ำมากหน่อยนะคะ กันตรงส่วนของมุมรอยต่อของเราหลุดได้ จากนั้นปลายลวดพับกลับเข้าไปด้านในค่ะ หมุนก่อนนะคะ แล้วก็พับกลับไป กดให้แน่นนะคะ ย้อนกลับไปด้านในแบบนี้ แต่เมื่อต่อตัวพวงแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ และขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำในส่วนของรัดข้อนะคะ ดอกนำดอกแรกเราก็จะหันไปทางด้านขวาร้อยเข้าไปตรงกึ่งกลางกลีบ เพียงกลีบเดียวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดอกต่อไปนะคะ เราจะหันมุมไปทางด้านซ้าย ร้อยเข้าไปกึ่งกลางกลีบเดียวเหมือนเดิม แบบนี้ค่ะ จะเป็นการร้อยสลับขวา ซ้าย ขวา ซ้ายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้จำนวนในการร้อยตามที่เหมาะสม ในส่วนในการทำในส่วนของการร้อยตรงนี้นะคะ ปาจะไม่เน้นจำนวนดอกให้ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดความกว้างของตัวพวงค่ะ ให้เพื่อนๆวัดระยะเอาตามที่เราต้องการเลย เราก็ร้อยเรียงแบบนี้ละค่ะ ลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ระยะตามที่เราต้องการ ในส่วนของดอกรักนะคะ อย่างที่แนะนำไปเพื่อนๆจะใช้เป็นสีไหนนะคะ ตรงนี้ได้หมดเลย แล้วแต่ความสะดวกกันเลยค่ะ และเมื่อเบื้องต้นนะคะ เราได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะหันตรงส่วนของหน้าดอกมาประกบกันค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็จะหันตรงส่วนของมุมดอกรักนะคะ มุมนี้เข้าหาตัว ดอกแรกจะหันไปทางด้านซ้าย ดอกที่สองจะหมุนไปทางด้านขวา ให้กลีบที่เราร้อยหนึ่งกลีบตรงนี้นะคะ ดึงร้อยลงมาให้ประกบกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดอกต่อไป ดอกที่สามก็สลับมาอยู่ฝั่งซ้าย ให้กลีบที่เราได้เสียบตรงส่วนของเข็มตรงนี้ ประกบกันเหมือนเดิม ดอกที่สี่ก็จะหันกลับไปทางด้านขวา เป็นการหันซ้ายขวา ซ้ายขวาประกบแบบนี้ละค่ะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ระยะตามที่เราต้องการเลย ขั้นตอนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงค่ะ ค่อยๆจัดระยะตรงส่วนของมุมกลีบดอกให้ได้ตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็ประคองหรือว่าร้อยให้ได้ตรงกึ่งกลางดอกมากที่สุดเพื่อความสวยงามค่ะ แล้วก็จะง่ายในส่วนของการประกอบกลีบนะคะ แล้วก็ร้อยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ระยะตามที่เหมาะสม เมื่อได้ระยะตามที่เหมาะสมแล้วเพื่อนๆก็ดึงออกจากเข็มจากนั้นนะคะ เราก็จะประกบเข้าไปกับตัวพวงให้อยู่กึ่งกลางแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็มัดให้แน่นเลยค่ะ มัดย้ำ สองถึงสาม รอบเป็นต้นไปกันหลุดนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องตัดตรงส่วนของเชือกออกนะคะ เพราะว่าเราจะนำเชือกตรงส่วนนี้นะคะ เอาไว้มัดผูกติดกับตัวอุบะค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เพื่อนๆก็นำอุบะที่เราร้อยครบตามจำนวนที่ต้องการมามัดติดกันค่ะ ไม่ต้องมัดแน่นจนเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้ในส่วนของแนวเส้นอุบะตึงจนเกินไปจะทำให้ในส่วนของมุมดอกไม่สวย จากนั้นนะคะ ในตามในคลิปก็จะเหลือตรงส่วนของด้ายหรือว่าเชือกไว้อยู่ที่สองเส้นค่ะ นอกนั้นก็ตัดออก แต่ว่าไม่ต้องตัดให้ชิดจนเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้ในส่วนของปลายเชือกเวลาเรามัดแล้วหลุดได้ เหลือไว้เพียงเล็กน้อยในรูปแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ปาก็จะใช้ตรงส่วนของกลีบดอกรักนะคะ ตรงส่วนนี้มาร้อยเพิ่มเติมเข้าไปตรงส่วนของอุบะค่ะ จะใช้กี่กลีบกี่ชั้นตรงนี้แล้วแต่ความชอบ เรียงร้อยลงไปแบบนี้ละค่ะ ในส่วนของตัวอุบะนะคะ ปาก็นำเชือกนะคะ มาร้อยเข้าที่เข็มก้นทองไว้แล้ว แล้วก็ตามด้วยตรงส่วนของกลีบดอกรักแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็ร้อยลงไปด้านล่างได้เลยแบบนี้ค่ะ ดึงให้ชิดกันนะคะ และต่อไปก็นำอุบะแล้วก็ตัวพวงนะคะ มามัดติดกันค่ะ เราก็จัดระยะหรือว่าการผูกนะคะ ให้ได้ตามที่ต้องการไม่แน่นหรือว่าหลวมจนเกินไป เพื่อนๆจะมีวิธีการมัดแบบไหนก็ได้ ตรงนี้เอาที่เราถนัดมากที่สุด มัดย้ำ สองถึงสาม รอบกันหลุดค่ะ เมื่อได้ระยะตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ตัดปลายเส้นออกได้เลย แต่ว่าไม่ต้องตัดให้ชิดค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับวิธีการทำมาลัยใบเตยดอกรักนะคะ และเพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยการประกอบตรงส่วนของดอกกุหลาบใบเตยเข้าไปค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ